สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับคุณหมอลูกหนูของเราอีกแล้วนะคะ
โอ้โชว์พุงอีกแล
โชว์พุงอีกแล้วนะคะ
้ว เป็นเป็นโรคชอบโชว์พุงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นโรคชอบโชว์พุง หมอขอ โอ พี ดี หน่อยนะคะ
อ่าพีดีนิดนึง
อ่ะ ก็ มาเลยมาเลยเคสนี้พิเศษอยากไลฟ์ให้ชมเนาะเพราะว่าเคสนี้เป็นเคสคุณผู้ชายเปิดหน้า
ค่ะ
อ่าวัด InBody ก่อนนะ
ไขมันในช่องท้องไว้ก่อนอ่า ไขมันในช่องท้องเดี๋ยวเรามาชมกันเนาะว่าดูสิเคสคุณผู้ชายจะเห็นว่าพุงตัวเองป่องแบบนี้นี่เป็นลักษณะของพุงคุณผู้ชายเลยนะแล้วก็แน่นๆแข็งๆเนาะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อุ้ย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 แป๊บหนึ่งอ้าว
อ่านี่เลย
ก็จะเห็นว่านี่เลยมีกระเปาะด้านข้างแต่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะอ่ะแต่สิ่งที่ซีเรียสคือหน้าท้องที่แข็งแข็งแน่นๆแล้วเข้าใจว่าเป็นไขมันที่จะต้องดูดออกได้เยอะมากๆแน่ๆเลย
อืม ค่ะ
ด้านข้างด้านข้างที่จะเห็นชัดเจนมากๆเลยเนาะอ่ะเรามาดูกันว่าเคสพุงป่องเคสนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่
อืม
แปดสิบเอ็ดจุดสี่
โอ
ใคร้ที่มีน้ำหนัก แปดสิบเอ็ดจุดสี่ กันบ้างอ่ะ
อืม
นี่นะคะวัดเครื่องออกมาละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ แต่สิ่งที่น่าตกใจหมอไม่ได้ตกใจที่พุงป่องเยอะแบบโอ้ยผิดคนอ่ะนี่นะ
ค่ะ
อ่ะสิ่งที่น่าตกใจคือเลขตรงนี้คุณอ้อม หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆแล้วก็เริ่มอันตรายนะคะเพราะว่าเกินขีดหนึ่งร้อยมาแล้ว
อืม ค่ะ อื
ไขมันในช่องท้องเริ่มเยอะแล้วซึ่งเคสนี้เนี่ยดูดไขมันออกมาอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ม ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่อยากจะให้ทำต่อไปคือการลดไขมันในช่องท้องเนาะอ่ะมีคำถามไหมดูดไขมันหน้าท้องคุณผู้ชาย
อื ม ถ้าแบบว่าเป็นไขมันแบบว่าในช่องท้องกับนอกช่องท้องเนี่ยคุณหมอสามารถทำแบบพร้อมกันดูแลพร้อมกันเลยได้ไหม
สามารถดูแลพร้อมกันได้เลยสามารถทำด้วยกันได้เลยเนาะทั้งดูดไขมันแล้วก็เป็นลดน้ำหนักลดไขมันในช่องท้องสามารถทำพร้อมกันได้เลยนี่ผู้ผู้ดีไซน์นะ
ค่ะ อ่าผู้ดีไซ
ผู้ดีไซน์
น์
ใช่ค่ะ
ผู้ดีไซน์ว่าจะลดอ่ะ
อย่างเคสนี้เราก็ทำพร้อมกันนะอ่าเคสนี้คนไข้ก็คือดูแลทั้งเรื่องของไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังนะคะ
อ่ะ
ก็คือลดโดยการดูดไขมันนะคะ แล้วก็ไขมันในช่องท้องเนี่ยก็เข้าร่วมโปรแกรม Signature Slim ด้วยอ่า
อื ม
Signature Slim ที่คุณหมอตุ้มเข้ามาเรียบร้อยแล้วลดไปทั้งหมดหกกิโลเนาะเมื่อวานที่เราพูดกันอ่ะมาตรงนี้กันเลยนะคะเราจะมาแนะนำว่าคุณผู้ชายของเราเนี่ยขี้กลัวนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเขาขี้กลัวมากเลย
อ่า
ส่วนมากจะใช้เป็นวิธีการดมยาสลบถึงแม้ว่าจะทำแค่ส่วนเดียว
ค่ะ ค่ะ
เคสนี้ก็เลือกเป็นวิธีการดมยาสลบเนาะอ่ะเรามาแวะเยี่ยมช
จะได้ไม่รู้สึกตัว
มเราไม่ได้รบกวนมากนะแต่เราอยากให้ชมบรรยากาศเนาะว่าอ่ะนี่ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้นะคะถึงแม้ว่ามาหมอจะเล่าให้ฟังเนาะว่าโอเคหมอจะเล่าให้ฟังว่าถึงแม้ว่าเราจะดมยาคุณหมอ
ค่ะ อ่ะขออนุญาตดูนะคะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดมยาโดยวิสัญญีแพทย์
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณหมอโอปอ
พบกันทุกวันเลย
ทุกวันค่ะเคสเยอะค่ะช่วงนี้
คุณหมอ ลูกค้านะเข้าใจว่าการดูดไขมันแบบดมยาสลบ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ยาชาเลย
อ๋อไม่ได้นะคะไม่ได้
อืม บอกว่าไม่ต้องใส่ยาชาใช่ไหม
ไม่ได้
อ่ะ
การใส่ยาชาเนี่ยคือเป็นแบบคีย์หลักเลยของการระงับปวดหรือทำให้ไม่ปวดหลังการดูดไขมันนะคะอ่าหลายๆคนเนี่ยจะไม่เข้าใจเข้าใจผิดใช่ไหม จริงๆแล้วยาแก้ปวดที่เราฉีดเข้าทางเส้นเลือดหรือทางน้ำเกลือเนี่ยยังไงก็สู้ยาชาเฉพาะจุดไม่ได้แน่นอนค่ะ
อ่าคุณลูกค้าเข้าชมกันเยอะมากๆเลยนี่นอหนูนัทธิชา วันวิสาส่งคำถามถึงคุณหมอโอปอสุดสวยได้เลยนะคะแล้วก็อ่ะนี่คุณหมอปันปั
สวัสดีครับ
นสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจให้นะคะเคสคุณผู้ชาย
ขอบคุณครับ อ่าเป็นเคสหน้าท้องครับ
เอาให้หล่อๆเลยเนาะอ่ะ
ได้เลยครับ
นี่ตอนนี้เรากำลังหน้าท้องแบบนี้นะคะอันนี้
กำลังใส่ยาชาครับ
อุ๊ยใส่ยาชามีตัวยิ้มด้วยท่านผู้ช่วยเราน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะตัวยิ้มที่นี่แปลว่าอะไรมีใครบอกหมอได้หรือเปล่า
คุณหมอสู้ๆ
สู้ๆอ่ะสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะอ่ะ เค เอ็ม บี ของเรานะคะแล้วก็ตอนนี้เราจะใช้เป็นเครื่อง Vaser Smooth ในการที่จะสลายไขมันแน่นๆแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็ใช้อะไรอีก Micro Air Micro Air นี่เลยนะคะเครื่อง Micro Air เราจะใช้เครื่องเยอะมากๆเลยเนาะอ่ะแล้วก็คุณหมอตุ้ม
ค่ะก็มาควบคุมดูแลนะคะแล้วก็มาแบบว่าช่วยกันดูแลเคสเคสนี้นะคะของเราก็คือมีทีมแพทย์มากมายหลายท่านเลยทีเดียวอ่า
อ่า อีกท่านหนึ่งนะคะคุณหมอก้าวค่ะเรียนเชิญหน่อย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่
ค่
อันนี้ก็คือคุณหมอก้าวนะค
ะ
ะ
ะ
ทำไมเราจะต้องคุณน้องอ้อม
ค่ะ มีแพทย์หลายท่านมากในเคสนี้เนาะ
ใช
ทำไมเราจะต้องแบบว่าเยอะแยะมากขนาดนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นทีมแพทย์ที่ฟูกันมากๆเลยนะคะ
่ค่ะ
ค่ะ
มาแนะนำไม่เห็นหน้าเห็นตากันคุณหมอก้าวของเราเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูดไขมันหน้าท้องมากๆเลยนะคะคือ
อ่าแนะน
ใช่แล้วค่ะ
แบบว่า เคสนี้เนาะเคสคุณผู้ชายเราก็อยากมาให้กำลังใจเนาะคุณหมอเนาะอ่ะ
ครับ
ยากไหมเคสไขมันคุณผู้ชายเนี่ยทั้งลดไขมันหน้าท้องแล้วก็ดูดไขมันออกด้วย
ก็ไม่ได้ไม่ได้ยากเกินไป
ไม่ได้ยากเกินไปคุณหมอเจอเคสมาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าการดูดไขมันกับคุณหมอก้าวที่หน้าท้องเนาะแล้วก็ลดไขมันในช่องท้องเคสประสบผลสำเร็จเยอะมากมีคีย์อะไรที่ให้คนไข้มีกำลังใจในการลดบ้าง
ครับ ครับ ถ้าเรื่องลดน้ำหนักครับอย่างแรกก็คือยาเนี่ยช่วยได้อยู่แล้วครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนไข้จะช่วยด้วยกันแล้วก็เราเป็นทีมด้วยกันครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักจะไม่ลงเลยครับ
อืม อ่า ลงแน่นอนแล้วคุณหมอนะใส่ใจดีมากเลยยิ่งจริงๆได้กำลังใจจากคุณหมอเนาะเวลามา
ใช่ครับ
follow up ติดตามผลเนี่ยคนไข้ก็รู้สึก happy ได้กำลังใจจากคุณหมอนอกจากดูดไขมันไปละก็ได้ในเรื่องของน้ำหนักตัวและสุขภาพที่ลดลงด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณหมอก้าวต้องไปช่วยเข้าเคสทำเคสอีกหนึ่งส่วนเนาะก็ขอบคุณคุณหมอก้าวแล้วก็คุณหมอตุ้มมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ำ
อ่าโอเค เราก็เป็นยังไงขั้นตอนของเราคุณลูกค้าถามอะไรกันบ้าง
คุณลูกค้าถามว่าทำไมแบบว่าคุณหมอแบบว่ามีสามท่านเลยในเคสนี้คุณหมอ
ไม่ใช่สามท่านห้าท่าน
อ่าห้าท่านนะคุณผู้ชมค่ะ
ห้าท่านคือหน้าท้องแบบนี้อ่ะมาหมอ present ให้ฟังจี๊ดจี๊ดละเสียงจี๊ดจี๊ดละ
อ่าได้ค่ะ นี
อ่ะ
่
นี่กับกับกล้อง แพทย์ปันทำไปเลยค่ะอยากให้เห็นขั้นตอนจริงๆอันนี้เราจะเรียกว่าขั้นตอนการสลายไขมันจี้เซลล์ไขมันอย่างตรงจุดนะคะก็จะใช้เป็นเครื่อง vaser Smooth ในการที่ทำให้ไขมันสลายตัวแล้วก็เอาไขมันออกมาได้แบบง่ายๆคนไข้ช้ำน้อยนะคะ แพทย์ก็สู้ๆนะคะส่งกำลังใจอ่ะโอเคค่ะ ความดันก็ดีเนาะทุกสิ่งอย่างดี แพทย์ คนสวยของเราก็ยังสวยดูดีโอเคค่ะขอให้คุณหมอโอปอดูแลคนไข้ของเราอย่างใกล้ชิดนะคะ วันนี้เราควรจบไลฟ์กันได้แล้วไหมเราควรที่จะไปทำเคสอื่นได้แล้วเนาะอ่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะทุกคน
จบไลฟ์กับหมอโอปอสวยๆสู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะคุณหมอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เยี่ยมค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ